I usually like to park it into reverse so that you then you start off with the straightforward position.
สภาพอากาศตอนเช้าค่ะพี่น้อง หลังจากที่หิมะตกเมื่อคืนหนาทั้งคืนเลยเนาะ ตอนนี้ก็ขาวไปหมดแล้วค่ะคุณทั้งภูเขาฟังทั้งพุ่น ก็ขาวนะจ๊ะ หนาเติบเลยค่ะ ตกหนาเติบเลยนะคะ ตก หนาเติบเลย ไปค่ะพี่กับข้าวกินกันค่ะ ตอนนี้ตีว่าจะเฮ็ดเมนูบ้านๆนะคะ เมนูอ่อมเฮาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง เช้าวันจันทร์เนาะค่ะเนาะ ตีจะเอาอันนั้น เอ่อกุนเชียงมาให้ดูค่ะ แห้งแล้วเรียบร้อยค่ะ กุนเชียงโฮมเมดค่ะ ตีเฮ็ดเองเนาะจ้ะเนาะ ตากแห้งเรียบร้อยค่ะ ตากอยู่ข้างเตาโอเอยเตาฟิงนะคะ แห้งแล้วเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวตีมื้อนี้ตีจะมาทอดสู่พี่น้องกินค่ะ ตีทอดไปแล้วชิมไปแล้วเนาะค่ะ เนี่ยสองอันสองแท่งค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ตีจะมาหั่นทอดค่ะ อ่ามื้อนี้ตีจะอันนั้นนะคะตีมีแกงอ่อมหอยขมน้ำจัด แกงอ่อมหอยขมกับผักอ่า ผักที่เฮาเก็บไว้ช่วงหน้าเนาะหน้าร้อนเนาะค่ะที่เฮาแช่ฟรีซไว้เนาะแต่ตอนนี้เอามากินเนาะค่ะ ตีในนี้ก็จะมีผักอ่า อิหยังก็ล่ะไอ้กระเทียมปลาเนาะจ้ะ กระเทียมปลาแล้วก็จะมีผัก กาดหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะนี่ดอกเพิ่นค่ะ กำลังขมอำล่ำนะคะแซ่บเข้ากันคักค่ะ นี่พี่น้องตักพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ จะแซ่บเนาะค่ะเนาะโอ้ยยั่วอยู่ผักเยอะๆค่ะใส่ผักเยอะๆเลย เนาะค่ะ อืม ใส่ของแทงกับพ่อเนาะพอเด็กน้อยเพิ่นบ่ทันได้เลิกเรียนจ้ะ กินคนเดียวก็เอาสองแทงพอค่ะ เดี๋ยวติ๊กจะหั่นให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ หั่นพี่น้องเบิ่งนำค่ะ ว่าหน้าตาเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ทำเองก็กินแบบสบายใจ นี่ แค่นี้ก็ อิ่มแล้วค่ะมื้อหนึ่งเนาะง่ายๆตามสไตล์คนไกลบ้านพี่น้องยามอยากกินอาหารบ้านเฮาก็เฮ็ดกินเนาะค่ะเฮ็ดไว้ถ้ากินเนาะ ยามนึกอยากก็เอามากินค่ะ นี่แล้วตีก็จะไปทอด ใส่น้ำมันนิดหน่อย ทอดเลยจ้า สีสวยเนาะค่ะเนาะ สีเหมือนแบบว่า ของที่ประเทศขายเลยจ้ะ ทั้งๆที่เราไม่ได้ใส่สีผสมอาหารนะคะแต่ว่าคิดว่าในหมูแดงเพิ่นน่าจะมีสีผสมอาหารแล้วเนาะค่ะเนาะ ทอดให้กรอบเหลืองเลยค่ะ นี่จ้ะพี่น้องตีกระพัดเอ้ยตีกระทอดมาได้สักพักแล้วนะคะ ตีจะประมาณนี้เนาะค่ะตักเสิร์ฟเลยเนาะปิดไฟเลยค่ะ เหลืองกำลัง น่ากินเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาอีกรอบหนึ่งค่ะ มาจ้ามาไม่กินข้าวซ้อมตีค่ะเช้าเช้าบ้านตีกับประมาณตอนนี้ประมาณสิบโมงกว่าๆนะคะ นี่ค่ะ แกงอ่อมหอยขมของเฮาค่ะ นี่ น้ำพอดจั๊วนะคะ ใส่ผักเยอะๆเลย ขมอำล้ำค่ะ จะมีทอดกุนเชียงที่ตีเฮ็ดเองนะจ๊ะเนาะกุนเชียงโฮมเมด ทำเองกับมือค่ะ มาจ้ะพี่น้องเก็บกันแซ่บๆค่ะ นะคะผักที่เฮาเก็บมาช่วงหน้าร้อนนะคะเฮาก็มาแช่ฟรีซไว้ ช่วงหน้าหนาวเฮาบ่มีอันนั้นเฮาก็เอามากินเนาะค่ะเนาะ มันจะได้รสชาติแบบบ้านๆเฮาค่ะ ใส่ผักเอ้ยหอยโขมนะคะเนาะ แล้วก็ผักไอ้ ผักกาดอันนี้มันจะมีรสออกขมๆจักหน่อยเนาะจ้ะมันก็จะแซ่บนัวเหยาะเข้ากัน ข้าวเหนียวนะคะวันนี้ข้าวเหนียวอ่อนๆค่ะ ลุกขึ้นมาหนึ่งแต่ตีห้าพุ่นค่ะ เฮ็ดกับข้าวเล็กน้อยไปโรงเรียนก็เลยนึ่งไปเลยค่ะ บ่มีผักชีลาวเนาะค่ะเนาะ กระเทียมป่า กัดลูกโดดก่อนนะ อืม อืม อยู่เมืองนอกเนี่ยค่ะได้กินอาหารอีสานบ้านเฮาเนี่ย สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง มีความสุขจ้ะ คิดอยากกินพู้นล่ะค่ะ เอ่อปลาซิว อูปลาซิวนะพี่น้อง หน้าเกี่ยวข้าวใหม่ๆเนาะจับปลาขอนอูปลาซิวจ้ะ ความสุขพี่น้องเอ้ย ที่เป็นคนง่ายๆคนบ้านๆค่ะกินอยู่ก็อยู่ง่ายๆบ้านๆมีหยังก็กิน กินไปก็คิดฮอดบ้านไปนำค่ะ คิดเห็นตอนไปเกี่ยวข้าวคิดเห็นจินตนาการไปแล้วค่ะเนาะ อืม เกี่ยวข้าวดำนาไม่เมื่อย ขึ้นมานั่งอยู่เถียง กับข้าวเรือรู้กับตำบักหุ่ง ปิ้งปลานะพี่น้อง ถ้าได้เก็บ ปลาขอนกะนั่นค่ะปูปลาออมปลาโอ้ยหอมผักอีตู่ลาวบัดทีนี้ มีพี่น้องเฮาคนหนึ่งถามมาว่าอั่น เป็นหยังเอ้ยเมียฝรั่งส่วนมากคือกินข้าวเหนียว <laughs> ตีบ่รู้ว่าสิตอบจั่งใดเนาะค่ะ ก็อาจจะบ่แม่นทุกคนเนาะค่ะแต่ว่าที่ตีเข้าใจนะคะคือแบบคนที่กินข้าวเหนียวแบบเพิ่นก็สิคิดฮอดบ้านนั่นเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดบ้านกินหยังจั่งซี้ก็อยากกินของอีหาอีสานบ้านเราอิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะ มันเป็นค่านิยมบ่เลาวะ ตีก็บ่จักนำเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ค่ะ บางคนมันก็อาจจะบ่มักเนาะ แต่ว่าปกติแล้วถ้าอยู่บ้าน ทางศรีสะเกษ เพิ่นก็บ่มีนาข้าวเหนียวนะคะบ้านแม่ก็บ่มีนาข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวก็ซื้อเพิ่นกินเนาะค่ะก็ส่วนมากจะเฮ็ดนาข้าวเจ้าเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าตีเป็นคนมักกินข้าวเหนียว ไปจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็พาพี่น้องมากินซ้ำนี่แหละค่ะเพราะว่าตอนนี้มันยังเช้าอยู่สำหรับตีอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ กินได้บ่หลายปานใดค่ะ เนาะ เก็บข้าวไว้ให้สองเกลือก่อนค่ะ จ้ะคลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมใครทุกแชร์ค่ะพี่น้องคลิปนี้ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ หลับปุ๋ยกันเลย ฮะคุณนะอีอ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ยอ้วน เพิ่นได้ยินเด้อค่ะนี่ <laughs> นั่น เอาแล้วเอาแล้วยืดแข้งยืดขาโอ้ยคุณนะ โอ้ย ขี้คร้านคักกินแล้วก็นอนเบิ่งเพิ่น อุ้ยตุ้ยอยู่ค่ะ อุ้ยตุ้ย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 บางว่าไปเล่นหิมะหิมะตกเพิ่นออกไปเล่นหิมะ อืม วันนี้เขาบอกไปอีก ทำไมวันนี้ไม่ไปอีกล่ะฮะ อุ้ยตุ้ย ทำไมทำไมวันนี้ไม่ไป เหนื่อยเหรอ อืม อ้วนคักเลยค่ะ จากเมื่อก่อนเนาะบ่ทันได้เฮ็ดหมันเพิ่นโตจ่อยๆผอมๆ ตอนนี้เฮ็ดหมันให้สบาย สบายเลย หือ สบายเลย ไม่มีใครมายุ่งกับหนูเลย หนูกินแล้วก็นอนบ่อยากไปไสนำค่ะบ่อยากไปเที่ยวข้างนอกบ่อยากไปไสเลยค่ะ อืม นั่น ก็จะนอนกินแล้วก็จะมานอนจั่งซี้กดลมคอมอยู่ เดี๋ยวพาไปดูพาไปดูเออนะ เออนะก็ทำอะไรนี่ <laughs> เออนะก็นอน หืม เออนะก็มานอนด้วย นะคุณนะคะ กล่องนี่เขาจะเอาไว้ถ้าใส่ไอ้เศษอันนี้ค่ะ ที่เตรียมไว้ใส่เศษไม้ไว้ถ้าดังไฟ นั่งก็มานอนค่ะบุญ คุณ เออนะ วันนี้เหลือแค่สองตัวแล้วค่ะ เมื่อก่อนมีอยู่สี่ตัวนะจ๊ะ ตอนนี้เหลืออยู่สองเพราะว่าอีกสองตัวให้ลูกชายพ่อใหญ่ไปเลี้ยงซอยจ้ะ บ่ได้เห็นข่าวอยู่ เจอเป็นจั่งใดบ่ได้โทรหา ก็คิดฮอดเพิ่นอยู่เด้อค่ะ เราได้เลี้ยงเพิ่นมาแต่น้อยเนาะ พอเพิ่นบ่อยู่ก็คิดฮอดอยู่ค่ะ ไอ้ตัวสีเทาแล้วก็สีลายๆสีขาวลายๆอีกตัวหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็เหลืออยู่ตัวตัวแม่เพิ่นค่ะ สองตัวแต่ สองตัวนี่ล่ะ หนูชื่อเออนะ เป็นแมวตัวแรกของบ้านค่ะ ตอนนี้ เออนะ แมวอามันเออแมวโอกุดค่ะ อามันโดดบ่บ่ค่อยมักแมวปานใดอามันโดดมักหมาว่าซั่น อืมไปจ้ะพี่น้อง พามาเล่นกับน้องแมวนะคะเนาะ ขอตัวไปอีหลีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตามมาทำไมอีก หืม ตามมาทำไมอีก หืมอยากให้เกาบ่ ตามมาทำไมอีก หืม หืม หืมเออนะ ตามแม่มาทำไม ตามแม่มาทำไม หืม <laughs>